คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของฉายามือปราบหูดำอีกครั้งเพื่อสอบถามถึงประเด็นชุดลายพรางที่ถูกเผาดังกล่าว โดยพลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าในยุคสมัยนี้ชาวบ้านต่างนิยมใส่ชุดลายพรางกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นแฟชั่นและกันแดดได้ดีดังนั้นหลักฐานชุดลายพราง นี้จึงสามารถจำแนกออกได้3กรณีได้แก่ 1. ไม่ใช่ของคนร้าย 2. คนร้ายเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดลายพรางและ 3. คนร้ายเป็นชาวบ้าน ที่ซื้อชุดลายพรางมาใส่ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องนำไปตรวจสอบว่าชุดนี้เป็นของใคร พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าวิธีอย่างง่ายในการตรวจสอบชุดลายพรางนี้สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ 1. สังเกตยี่ห้อเพราะจะสามารถระบุได้ว่า ตัดชุดให้กับหน่วยงานใดหรือเป็นยี่ห้อของเสื้อแฟชั่น 2. ลักษณะชุด เช่นเนื้อผ้าสีชุดลายชุดรอยเย็บ และจำนวนช่องเก็บของกระเป๋า เพราะแต่ละหน่วยงานจะมีมาตรฐานเครื่องแบบระบุไว้ เฉพาะและ 3. ตรวจ DNA ถึงแม้จะเผาชุดทิ้งแต่ DNA ก็ยังอยู่ และหากควันไฟไม่กลบกลิ่นของเจ้าของชุดไปเสียก่อน สุนัขตำรวจก็อาจจะดมกลิ่นจากชุดตามหาเจ้าของชุดได้อีกด้วย ส่วนสาเหตุของการเผาชุดลายพรางนี้พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่า หากชุดนี้เป็นของคนร้ายจริงตนคาดว่าคนร้ายน่าจะใส่เดินเข้ามาในป่าแต่เมื่อทำผิดกฎหมายจึงถอดเสื้อลายพรางออกมาเผา ทำลาย เพื่อปกปิดตัวตนแต่ที่เผาไม่หมดอาจจะเป็นเพราะคนร้ายรีบที่จะหนี เป็นชุดที่ยังเผาได้ไม่นานสังเกตได้จากรอยขี้เถ้าที่ยังใหม่อย่างไรก็ตามคงต้องให้หน่วยนิติวิทยาศาสตร์เป็นผู้ตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป ทั้งนี้การเจอหลักฐานใหม่ๆสามารถเกิดขึ้นได้และถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ชุดลายพรางนี้อยู่ห่างจากจุดที่พบรถแบ็คโฮของเล่นประมาณ200เมตรและอยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่เพียง500เมตรเจ้าหน้าที่ควรจะเจอชุดนี้ตั้งแต่วันแรกทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ตีวงพื้นที่เก็บหลักฐานให้กว้างพอ ตั้งแต่วันแรกเพราะจะทำให้ประเด็นการสืบสวนแตกไป และประชาชนก็จะเคลือบแคลงสงสัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ คดีน้องชมพู่นางดอกไม้นามสมมุติชาวบ้านกกอกให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าตนได้ยินชาวบ้านกกอกเล่าต่อๆกันมาว่า เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ในช่วงเช้านายอนามัยพ่อของน้องชมพู่ได้ไปไถนาและมีการสวมใส่เสื้อสีส้มแขนสั้น ส่วนตัวแล้วตนก็สงสัยในตัวพ่อน้องชมพู่ ว่า จะตรงกับเสื้อสีส้มที่แก๊งจำปาให้ข้อมูลกับการแต่งกายของคนร้ายหรือไม่ ที่ตนให้สัมภาษณ์ในวันนี้ตนไม่ได้กล่าวหาพ่อน้องชมพู่แต่อย่างใด ตนก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งตนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยเพราะทุกคนในหมู่บ้านก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมด สำหรับนายอนามัยเท่าที่ตนรู้จัก เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูด ถามคำตอบคำแต่ก็เป็นคนปากหนักอยู่เหมือนกันอย่างไรก็ตาม นางดอกไม้ยังบอกอีกว่าชาวบ้านกกอกหลายๆคนรู้ข้อมูลดีแต่เขาไม่ค่อยอยากจะพูดกันบางคนเห็นเหตุการณ์จริงๆแต่พอเจ้าหน้าที่ไปสอบถามเขาก็บอกว่าไม่เห็น ส่วนในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลาประมาณ 19 นาฬิกามีคนโทรมาหาแม่น้องชมพู่บอกว่า ให้ไปรับน้องชมพู่อยู่บ้านหลังหนึ่งที่ตีนเขาบ้านกกตูมจากนั้นพ่อและแม่น้องชมพู่จึงได้พากันไปรับลูกตามสายโทรศัพท์ดังกล่าว โดยตอนนั้น แบตโทรศัพท์ของแม่น้องชมพู่หมด เขา จึงชาร์จโทรศัพท์ไว้ที่แคร่หน้าบ้านไม่ได้เอาไปด้วย ตนและชาวบ้านอีกหลายคนจึงเฝ้าโทรศัพท์ของแม่น้องชมพู่ไว้ กระทั่งประมาณ 19:30 น.ก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาหาแม่น้องชมพู่ตนจึงถือวิสาสะรับโทรศัพท์ให้แม่น้องชมพู่ เมื่อตนรับสายจากนั้นเสียงในสายก็เงียบไป ก่อนจะมีเสียงผู้ชายวัยกลางคนพูดขึ้นมาว่านุชนุชนุชคือชื่อเล่นของนางสาวิตรีตนจึงบอกชายในสายว่านุชไปรับลูกอยู่ค่ะมีอะไรเหรอจากนั้นชายคนดังกล่าวก็ไม่พูดอะไรต่อและชายคนดังกล่าวก็หัวเราะออกมาคล้ายคนกำลังสะใจจากนั้นตนเองก็จึงกดวางโทรศัพท์และมีการสอบถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ว่าชายคนดังกล่าวเป็นใครแต่ไม่มีใครรู้ข้อมูล จากนั้นป้าแตนภรรยาลุงพลก็เดินเข้ามาถามว่าใครโทรมา ตนจึงให้ป้าแตนโทรศัพท์หาชายคนดังกล่าวซึ่งตนก็ไม่แน่ใจว่าวันนั้นป้าแตนได้โทรศัพท์ไปหาเบอร์ปริศนาหรือไม่สำหรับกรณีนี้ตนก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้ ว่าตนเคยรับโทรศัพท์ของชายปริศนา จึงออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าว คดีน้องชมพู่นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลแพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมถอดรหัสภาษากายขณะให้สัมภาษณ์ของสองฝ่ายดังนี้ ลุงพลเวลาพูดคิ้วยกสูงแสดงความจริงจังมั่นใจสายตาไม่วอกแวกแสดงถึงการไม่โกหกมือกางออกบางช่วงขณะที่พูดแสดงถึงความจริงใจน้ำเสียงโทนต่ำไม่ใช่คนโกหก แม่น้องชมพู่มือผายออกบ่อยครั้ง สื่อถึงความต้องการให้เชื่อและเห็นใจ น้ำเสียงจริงจัง คิ้วย่นและขมวด แสดงว่าอยู่ในภาวะเครียด ตากระพริบถี่ แปลว่าประหม่า มีบางอย่างต้องปกปิด ส่วนคำพูด ตอบแทนพ่อหลายครั้ง คล้ายกำลังปกป้อง พ่อน้องชมพู่คำพูดตอบช้า ผ่านการคิดเยอะ ตาหลุกหลิก สื่อว่ากลัว กังวล กำลังคิดอะไรบางอย่าง สายตาเหลือบมองขวา สื่อว่าสร้างภาพ ปกปิดบางอย่าง พ่อแม่ไม่ยอมขึ้นไปตามหาน้องชมพู่ อ้างว่าตากับยายห้ามไว้ แต่บอกว่าใจพ่อแม่ หวังว่าลูกยังอยู่ น้องไม่ได้เป็นอะไร เดี๋ยวก็กลับมาหาแล้ว เลยไม่ได้ตามหา เมื่อโดนถามย้ำว่าแม่จะเป็นฝ่ายรอให้คนอื่นพาลูกมาหางั้นเหรอ แม่ตอบเพียงว่า แต่เขามันสูงนะ จุดนี้ชาวเน็ตมองว่า แม่กลัวอะไรหรือไม่ ทำไมไม่ยอมขึ้นไปตามหาลูก ป้าแตนภรรยาลุงพลบอกว่า แม่น้องชมพู่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ในวันที่น้องหายตัวไป แปลกที่ไม่มีแรงไปตามหาลูกแต่กลับไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ แถมไม่ยอมให้นักข่าวดูสายโทรเข้าโทรออก ตอนเช้าวันที่หายอีกด้วย แม่น้องชมพู่เหมือนพยายามสื่อไปในทางชู้สาว บอกว่าลูกสาวติดลุงพลมากเกินไป เวลาเห็น ลุงพลนั้นจะวิ่งเข้าไปหาตลอด น้องไปนอนบ้านลุงพลกับป้าบ่อย ซึ่ง ตนมองว่าไม่สมควรนัก โดยประเด็นนี้ชาวเน็ตมองว่าเด็กจะดูออกว่าใครรักและเอาใจใส่ เด็กก็จะติดคนนั้น แสดงให้เห็นว่าลุงพลรักหลานมาก หลานถึงติดขนาดนี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวผิดพลาดกราบขออภัย ข่าวที่ทนายได้นำเสนอ เรื่องตำรวจจะลงพื้นที่กกอก 28 เมษายน 64 เช้าวันที่ 30 เมษายนได้รับรายงานจากภายในว่า ข่าวที่ส่งมาคราวแรกนั้นผิดพลาดไป ความจริงแล้ว เรื่องคดีน้องที่ตายยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจของนายใหญ่ แต่ที่หมาตา ลงมานั้นกลายเป็นเรื่องจิ๋ว วงเล็บคดีต่อเติมสิ่งปลูกสร้างที่องค์พระ แต่เนื่องจากการต่อเติมเป็นเรื่องจิ๋ว การที่หมาตาลงไปนั้นทำให้แหล่งข่าวข้อมูลตรวจสอบไม่ชัดเจน รีบส่งข่าวมาให้ทนายทำให้หลงทางไปนิดหน่อยทนายต้องขอกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แต่ในบทความที่ทนายเขียนความผิดพลาดเรื่องของหมาตา เป็นเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องหรือประเด็นอื่นๆเช่นเรื่องของลุงแหล่งข่าวก็ยังยืนยันว่าปลอดภัยเรื่องของคนหลายคนพร้อมออกมาเปิดเผยความจริงอันนี้คงยืนยันและประเด็นเรื่องของถ้าจับหลายคนจริงไหมอันนี้ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจจากหน่วยเหนือหรือนายใหญ่ ความผิดพลาดการเสนอข่าวย่อมมีเสมอแต่ผิดพลาดแล้วรีบแก้ข่าวนั้น ดีกว่าแกล้งเฉย แล้วต่อไปใครจะเชื่อถือ คราวต่อไปอาจจะต้องอาศัยแหล่งข่าวตรวจสอบให้แน่นอนชัดเจนกว่านี้ครับจะพยายามไม่ให้ผิดพลาด อย่างน่าเกลียดอีก ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 ป่าตอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะในการทำงานย่อมมีคลาดเคลื่อนบ้างเป็นธรรมดารู้แล้วรีบแก้ไขชี้แจงให้เข้าใจที่ถูกต้องไม่ปล่อยปละละเลยให้เข้าใจผิดขอบพระคุณในความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของคนเฝ้าติดตามค่ะเกิดความมั่นใจในข้อมูลต่อๆไปนี่แหละตัวอย่างที่ดีของสังคมน่าชื่นชมค่ะถัดมานะครับบอกว่า ผมติดตามข่าวมาจากแหล่งอื่นทีแรกก็คิดว่ามาตามคดีน้องที่แท้ก็คดีอื่นเหตุเพราะเนื้อข่าวไม่ตรงปกถัดมานะครับบอกว่าไม่เป็นไรค่ะอย่างไรก็ยังให้ข้อมูลดีๆค่ะถัดมานะครับบอกว่ารับทราบค่ะบวก1กำลังใจนะคะติดตามค่ะ ห่างตูดทนายไม่ได้เลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ได้รู้แนวทางที่ลุงจะสู้ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้น